เฮียรอยตีนนี่หว่าไม่ได้ใส่รองเท้า เฮ้ย หากว่าด้านบนมีคนอยู่จริงๆนะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับผมเชื่อว่าพี่ชายน่าจะมีอาวุธอะไรบางอย่างไปป้องกันตัวบ้างไม่ไม้ก็มีดนะครับผม พี่ชายครับ ผมแค่มาหาพระถังซัมจั๋งนะครับ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แสนคืนขมระทมจิตชั่วนิจนิรันดร์
โกดังหลอนร้าง ร่ำลือถึงการพบเจอของเหตุการณ์น่ากลัวหลายต่อหลายอย่างในยามราตรีของโกดังร้างแห่งนี้จากปากคำของผู้ลองดีนักล่าผีรุ่นเยาว์หลายต่อหลายกลุ่มไม่วายเว้นรวม twenty year ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างประตูเปิดค้างไม่เคยถูกปิดจึงเปรียบเสมือนดังคำเชื้อเชิญให้เหล่านักลองของได้ลองเข้ามาสัมผัสในสถานที่รกร้างและว่างเปล่านี้แท้จริงนั้นยังคงมีผู้ถือครองกรรมสิทธิ์หากเราจะมุ่งไปที่เรื่องผีๆเจ้าของสถานที่อาจเห็นแล้วไม่ปลื้มงานนี้จีดีขอลองร่วมพิสูจน์และสำรวจตรวจตราถึงสิ่งผิดปกติอันมิชอบว่ามีสิ่งไม่ดีแอบลักลอบไปซุกซ่อนอยู่หรือไม่ภายใต้เรื่องราวหลอนๆนี้แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเยอะ เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องเล่าของคนที่เคยมาสัมผัสนะครับแล้วคนที่เคยมาลองดีกันบอกได้เลยว่าที่นี่นะครับผมประตูเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง คนมาลองของกันเยอะอันนี้บอกได้เลยว่าคนมาลองของกันเยอะทุกๆท่านเพราะว่า ส่วนมากที่เขาเจอกันจะเป็นพวกแอบเข้ามานะครับผม จะเป็นพวกแอบเข้ามาลองของก็จะเป็นวัยรุ่นมั่งนะครับแล้วก็เป็น เข้ามาไม่ขาดสายเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะดังมากที่ จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกนะครับนะเราไม่บอกนะครับว่า ว่าอยู่เลยระยองมานิดนึงนะครับผมนะก็คือมี คนเข้ามาลองของกันเยอะมากนะครับแล้วก็บางคนเจอเสียงแล้วก็สับตีนแตกเจอ มีกลิ่นมีเสียงมั่งมีเงานะครับมีการสัมผัสมีการสัมผัสตัวเพราะว่าน้องผมคนหนึ่งนะครับที่เป็นหนึ่งในกลุ่มสำรวจเนี่ยนะครับก็เคยเล่าให้ฟังว่า เขาเคยมาในสมัยนั้นนะครับนะเป็นน้องที่ในในในเครือกันเดียวกับคนที่แนะนำสถานที่ตรงนี้นะสถานที่ตรงนี้ดังมากนะครับคือเหมือนมีการกระตุกเสื้อ นะครับในขณะที่กำลังเดินประมาณอารมณ์ประมาณว่าล่าผีละกันผมใช้คำนี้ละกันแล้วก็มีการเหมือนกระตุกเสื้อนะครับไล่จากคนข้างหลังสุดก่อนแล้วก็ไล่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 ไปหลังจากนั้นก็สับตีนแตกนะครับอลหม่านกันน่าดูเลย เรื่องเล่านะจุดจุดนี้นะครับนะสำหรับอดีตเป็นยังไงผมไม่พูดแล้วกันนะอดีตเป็นอะไรยังไงผมไม่พูดเพราะว่าสถานที่ยังคงมีกรรมสิทธิ์อยู่ถึงแม้ว่าจะถูกปล่อยทิ้งรกและร้างนะครับแต่ยังมีกรรมสิทธิ์อยู่นะครับแต่ก็มีการแอบลักลอบเข้ามาเยอะแล้วก็มีเรื่องราวและก็เรื่องเล่าเยอะแยะมากมายนะครับจากคนที่เข้ามาบ้างก็มีเรื่องเล่าบ้างก็ไม่มีบ้างก็ไม่เจอแต่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเจอกับเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับผม เสียงแปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับมาจากคนหรือมาจากอะไรครับผม หรือมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือไคจูหรืออะไรยังไง เราจะเจอกับพระถังซัมจั๋งหรือไม่ครับผม ไม่มีใครรู้นะครับ มีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ย หูยไม่ต้องถามว่าร้างมานานแค่ไหนนะครับผม ศิลปะแนวลอฟนะครับ ลากแม่งล้อมบ้านไปหมดแล้ว บรรยากาศโคตรได้เลยครับ อุ้ยมีขวดอะไรบางอย่างครับ ใครกันหนอแดกทิ้งไว้ แต่น่าจะทิ้งไว้น่าจะสักประมาณสิบปีได้แล้วนะครับผม เจ้าของเก่าเขาอยู่ไหนอ่ะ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  เฮียรอยตีนนี่ว่าไม่ได้ใส่รองเท้า เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครอะ โอ้โหเฮียข้างในโคตรน่าอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ รอยส้นตีนเลยครับทุกคน ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยครับ เขาเดินไปไหนวะ เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวันเพื่อนฝูงทุกคนต่างรักใครเขา ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียนไม่เคยจะเกจะขาด ใครกันหนอ ที่อยู่ข้างใน ตู้เสื้อผ้ายุคหกสิบเอ้ยตู้กับข้าวครับทุกคน เราเจอกับ ที่พักอาศัยของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วครับผม ข้อมูลเชิงลึกนะครับที่ไม่เคยมีใครเปิดเผยและถูกตีแผ่ชัดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วครับนั่นก็คือเอดิสันกับไอน์สไตน์นะครับเคยมานั่ง meeting กันอยู่ที่นี่ครับทุกคน โอ้ มีการชำแหละ ballast starter และรางสายไฟเกิดขึ้นครับผม นี่เลย แว่นของเอดิสันยังอยู่เลย เอดิสันหิวนะครับเลยกินมาม่านะครับนี่เลยแว่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่นี่ครับ เอาละมึงเอ้ย สนุกละงานนี้ โอ้มีแป้งตางงูด้วย อุ้ยมีพระด้วยครับผมแต่มีแต่กล่องแล้วนะครับตอนนี้ ทุกๆคนครับ ไอสัตว์งานงอกงานเข้าแล้วครับผม เราเจอกับบิ๊กฟุตครับทุกๆคน เป็นรอยเท้าของชายร่างยักษ์นะครับ น่าจะประมาณเบอร์สี่สิบห้านะครับผม สี่สิบห้า สี่สิบหกนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบได้นะเอ้าไอ้เหี้ยแม่งเดินแล้วแม่งหายครับทุกๆคน เอ้าหายไปเลยครับ เหี้ยหายไปไหนวะ หายไปแล้ว พี่บ่าวหายไปครับ เราจะมาเจอกับพระถังซัมจั๋งหรือไม่ครับทุกคนขอคอมเมนต์รัวๆหน่อยนะครับผมคุณคิดว่า ค่ำคืนนี้นะครับพวกเราจะค้นหาพระถังเจอหรือไม่ครับผม สวัสดีครับ ผีวิญญาณสัมภเวสีจักรจี มาออกมากินบะหมี่กันหน่อย มาแล้ว ปัง ผี วิญญาณสัมภเวสี อะไรก็ได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอสัตว์มีใครเข้ามาปะวะ เฮ้ย โอ้ กาโมล่ามาไข่ไว้ครับทุกๆคน เชี่ยกาโมล่าแม่งเคยเข้ามาในนี้ด้วยครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าต่อให้นะครับผมถึงแม้ว่าจะมีคนไร้บ้านนะครับผมอาศัยอยู่ณจุดๆนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณป้านะครับผมที่อยู่ด้านหน้ารู้ถือว่ามีความผิดนะครับเพราะสถานที่มีกรรมสิทธิ์ชัดเจนนะครับผมในแง่ทุกๆแง่เลยโดยเฉพาะในเรื่องของแง่กฎหมายนะครับแต่ถ้าหากว่าผมเจอคนจรจริงๆนะครับนะผมจะทำเป็นหลับตาข้างเดียวแล้วก็ให้ค่ายังชีพแล้วผมก็จะไปบอกคุณป้านะครับว่าคุณป้าครับแท้จริงแล้วด้านในนี้มีคนไร้บ้านที่อาศัยอยู่ด้วยความน่าสงสารนะครับผมคุณป้าจะได้เข้าใจและเรื่องราวทั้งหมดจะได้เคลียร์นะครับผมปริศนาทั้งหมดจะได้เคลียร์แต่ถ้าไม่มีหรืออะไรยังไงตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันหน้างานนะครับทุกท่านผมไม่ได้เข้ามาหาผีนะครับวันนี้ อุ้ยเชี่ยสัตว์เอ้ย สัตว์เกือบลื่น แถยาวครับอันนี้เรียกว่าแถยาว เห็นไหมนี่แปดเลยอีช้อยเกือบได้เก็บฉากแล้วนะลิเกเกือบเลิกแล้ว บันไดฉะไหนเป็นอย่างนี้ครับทุกท่าน สถาปนิกกูอยากจะโทรถามตอนนี้เหลือเกินว่ามึงคิดอะไรอยู่นะครับบันไดทุกๆท่านโอ้โหใครแม่งออกแบบบันไดวะเนี่ย ทุกๆคนครับ ไปไหนต่อละคะเนี่ยไอสัตว์บันไดแล้วเป็นหลังคาเลยครับทุกๆคน มั่นใจเลยว่า โอ้มังกรคอมโมโดตัวน้อยม้วนหางสิลูก โค้งหลังคามาสร้างทีหลังครับทุกๆคน สร้างสร้างค่อมบันไดครับ โอ้โหฮวงจุ้ยแม่งโคตรได้เลยครับทุกท่าน เฮียประตูอยู่นี่โคตรน่ากลัวเลยครับ ประตูเหล็กขึ้นสนิมดำปีเลย สวัสดีครับ พี่ชาย ถ้ามีคนอยู่นะครับ ผมนำค่ายังชีพมาให้นะครับแล้วผมจะไปบอกกับคุณป้านะครับ นะครับผมจะไปบอกกับคุณป้านะครับเจ้าของแมนชั่นนะครับว่ามีคนอยู่นะครับผม นะครับทุกอย่างจะได้ชัดเจนนะครับพี่ชายเพื่อความปลอดภัยนะครับในชีวิตและทรัพย์สินของพี่ชายเองด้วยนะครับเพราะถ้าหากมีคนไม่ดีเข้ามาพี่ชายอาจโดนทำร้ายได้นะครับวันนี้โชคดีนะครับที่เป็นผมนะครับพี่ชาย ผมขออนุญาตถือวิสาสะนะครับขึ้นไปนะครับเพราะผมขอคุณป้าแล้วนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อะไรวะเนี่ย มาได้ไงวะ แต่ อุ้ยห้องน้ำโคตรได้เลยครับทุกท่าน
หุย เชี่ยมีเสียง ทุกคนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหรือเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ ตื่นป่วยไก่ อุ้ย ไอสัตว์คันนี้เสียงมาจากข้างล่าง ไฟที่ท่านเห็นนะครับ เป็นไฟของชุมชนในระยะไกลนะครับผม ไกลตาไกลตีน พี่ชายผมขึ้นนะ
พี่ชาย กึก พี่ชาย มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะอ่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 ะ พี่ชาย
พี่ชายเราไม่ใช้อาวุธนะครับเราจะไม่ใช้กำลังนะครับผมหากว่าด้านบนมีคนอยู่จริงๆนะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับผมเชื่อว่าพี่ชายน่าจะมีอาวุธอะไรบางอย่างไปป้องกันตัวบ้างไม่ไม้ก็มีดนะครับผมปืนพี่ชายคงไม่มีเพราะพี่ชายเอาไปขายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันแบบสันติวิธีนะครับ ผมขึ้นไปนะครับพี่ชาย
เชี่ย
ไอสัตว์พี่ชายเขาไม่โอเคว่ะเฮ้ยแต่ถ้าเป็นขี้ยาผมจับส่งเจ้าหน้าที่นะครับ โอ้โหทุกๆคนครับ ไอเทมเวลหนึ่ง เราเจอกับไอเทมเวลหนึ่งแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าใช่กรรไกรของพี่ชายหรือเปล่านะครับผม เจ้าของเก่าเขาอยู่ไหนน่าจะถูกทิ้งมาไม่ต่ำกว่า เกือบสิบปีนะครับ พี่ชาย ไอ้แหวง โอ้ยห้องน้ำโคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน ไอเทมเพียบเลยครับทุกท่าน อันนี้น่าจะเป็นไอเทมของพี่ชายนะครับ พร้อมหวดเลยครับ ประตูเหล็กที่ถูกปิดตายครับทุกท่าน ผมจะวางกล้องไว้ตรงจุดนี้นะครับผมแล้วผมขอวิ่งไปตรงจุดนู้นแป๊บเดียวผมจะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของผมนะครับผมเผื่อหากว่ามีเหตุการณ์สุดวิสัยหรือกลุ่มคนหรือขี้ยาหรืออะไรต่อมีอะไรนะครับผมจะได้รู้ว่าควรจะทำยังไงนะครับทุกท่านภารกิจของเราในวันนี้เราไม่ได้มาหาผีนะครับทุกคนแต่เรามาตามหาพระถังซัมจั๋งนะครับ พี่ชาย พี่ชาย เมื่อกี้ที่เสียงดังใช่พี่ชายหรือเปล่าครับ พี่ชาย ผมไม่ได้มาไล่พี่นะ ผมมาหาพระถังซัมจั๋งนะพี่ชาย ผมแค่มาหาพระถังซัมจั๋งนะครับ พี่ชาย พี่ชายครับ ผมแค่มาหาพระถังซัมจั๋งนะครับ พี่ชาย มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตลอดเลยครับทุกๆคน อ่ะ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  สถานที่แห่งนี้นะครับทุกๆท่านนะครับผม เคยมี นักลองของมากมายนะครับมาสัมผัสความหลอนและเจอผีนะครับที่ไร้ซึ่งที่มาและที่ไป วันนี้นะครับผมเราจะเดินไปโซนด้านในพร้อมๆกันนะครับทุกๆท่านที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แสนคืนขมระทมเจ็บชั่วนิจนิรันดร์วันนี้ภารกิจของเราตามหาตือโป๊ยไก่กันดีกว่าครับทุกท่านว่าเสียงประหลาดนะครับที่ใครต่างๆได้ยินนะครับผมทั้งเสียงร้องเสียงโอดครวญเสียงอะไรต่อมีอะไรแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆขลังอยู่ที่จิตศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจนะครับทุกๆท่านเราไปกันต่อครับผม โอ้ยเจอหมวกไอ้เหี้ยโคตรโชคดีเลย โอ้ในที่สุดก็เจอหมวกครับผมณจุดจุดนี้นะครับผมอยากจะบอกนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับผมมีกรรมสิทธิ์นะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับนักลองของแล้วก็อะไรต่อมีอะไรนะครับมักจะเจอนู่นเจอนี่กันนะครับผมแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับผมแต่ที่แน่ๆวันนี้ผมขออธิบายให้ทุกๆท่านฟังก่อนนะครับว่าการที่ผมขออนุญาตเขาเข้ามานะครับผมบอกเขาว่าผมไม่ได้มาหาผีนะครับผมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แสนคืนขมระทมจิตชั่วนิดนิรันดร์แค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้แค่นี้แค่นี้จะแค่ไหนแค่นี้แค่นี้แทบขาดใจแค่นี้แค่ไหนแค่นี้เอ่ยความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองนะครับผม ปอยไก่ ปอยไก่เล่นโซดาแล้วครับทุกๆท่าน เราไม่เจอคนนะครับผมแต่ภารกิจของเราลุล่วงแล้วนะครับทุกๆท่านในความมืดมิดนะครับก็มีแสงสว่างนะครับผมแห่งศรัทธาเสมอนะครับความกลัวคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเองนะครับทุกๆคน